สวัสดีครับ อยู่กับผมวัยรุ่นประมงกันนะครับผมใช่ ซึ่งวันนี้กูก็มาตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือปรับตั้งค่าให้ GTAV อัดคลิปแล้วลื่นนะครับผมสำหรับคอมสเปคแบบผมนะ หรือใกล้เคียงผมสำหรับใครที่ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมปรับตามสภาพผมนะ ก็อย่ามาว่ากันนะครับ ว่าตับตามพี่แล้วทำไมมัน lag อ่ะใช่ ผมก็ไม่รู้ครับอันนี้ผมก็เป็นวัยรุ่นประมงอยู่ที่ทะเลนะครับผมแล้วก็มาชู mini heart อย่างโดดเดี่ยวกลางทะเลกันนะครับผมใช่คุณผู้ชมอาจจะเห็น FPS ของผมคาอยู่ที่ 60 นะครับเพราะว่าผมเปิด VSync เอาไว้นะครับเรามาดูที่ตัวเกมของเรากันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมสุดหล่อนี่ครับมาดูตรง setting นี่ครับผมก็ปรับตามที่ผมเคยบอกปรับอะไรไว้ประมาณเนี้ยแต่แค่มีใหม่มาก็คือปรับตรงนี้ครับเพิ่มตันไปเลยแล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันสุดไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมอยากปรับอะมีอะไรเปล่าใช่อันนี้ก็ปรับแบบของผมนะชื่อคลิปก็บอกอยู่สไตล์ผมส่วน VSync ผมก็เปิดไว้ตามเคยครับเพราะว่าจอผมมัน 60 เฮิร์ตซ์อะนะอัดคลิปไปก็ลื่นอยู่ดีถึงจะเปิดไปมันก็ไม่รู้อะใช่ตอนอัดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมอาจจะขึ้นคลิปที่อัดแบบต่อยมาให้นะครับคนในเซิร์ฟก็330กว่าคนนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟต่อยที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับมีคุณผู้ชมถามมากันเยอะอยู่พอสมควรนะครับว่าพี่ใช้โปรแกรมอัดอะไรในการอัดคลิปกูก็จะบอกไปตามตรงเลยกูใช้ Action ครับถ้าน้องๆยังถามอีกว่าโหลดมาจากไหนเหรอครับพี่ก็จะบอกให้ครับโหลดมาจาก Steam ครับซื้อเอาครับผมไม่แนะนำให้ใช้ของเถื่อนนะโอเคผมว่าโปรแกรมที่เราใช้เรื่อยๆเราใช้เป็นโปรแกรมที่ซื้อดีกว่าครับผมว่ามันจะดีกว่าครับมันอัปเดตเรื่อยๆนะเรามาดูการตั้งค่าโปรแกรม Action ของผมกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่ครับการตั้งค่าโปรแกรม Action ของผมก็ประมาณนี้ครับผมไฟล์ format ผมก็ปรับเป็น MP4 นะ Video Size ก็ 1080p ที่สำคัญตรงนี้เลยครับมันคือความลื่นนะครับผมปรับเป็น 60 frame rate นะครับผมตอนแรกมันอาจจะเป็นแบบ 30 อะไรอยู่ผมให้คุณผู้ชมปรับเป็น 60 นะครับมันจะลื่นครับผมใช่แล้วก็เลื่อนลงครับตรงนี้ครับผมติ๊กไว้นะเพราะว่าผมใช้ไมโครโฟนสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนหรืออัดแบบพวกไฮไลท์ต่อยอะไรพวกนี้นะครับก็ติ๊กแค่อันบนก็ได้ครับใช่ของผมใช้ในการอัดคลิปอัดคอนเทนต์ใช่ไหมผมก็จะติ๊กตัวนี้กับตัวนี้ไว้ครับซึ่ง2ตัวนี้มีอะไรดีให้ติ๊กตัวนี้ก็คือไมโครโฟนคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วครับใช่ส่วนตัวนี้ก็คือแยกไฟล์เสียงของเกมครับเพื่อเอาไปใช้ในการตัดต่อนั่นเองมันก็จะดีในตอนตัดต่อนะครับเพราะว่าไฟล์เสียงกับไฟล์การพูดของเราอ่ะมันแยกกันครับการตั้งค่าอะไรผมก็ไม่ได้ตั้งแล้วครับปุ่มลัดในการอัดคลิปผมก็ปรับเป็น ปุ่มลบบนคีย์บอร์ดใช่แค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรเยอะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไฮไลท์ต่อยของผมไปนะครับผมคุณผู้ชมถ้าผมกากยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมขอขึ้นจากทะเลเถอะเราเป็นวัยรุ่นประมงนานเกินไปละก่อนไปดูก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละ sub คนละไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้แล้วเราจะไปสู่ 5,000 sub กันด้วยกันนะครับผมจุ๊บๆมั่ว
ความฝันของทุกคนก็แตกต่างกันออกไปความฝันที่เต็มไปด้วยลวดหนามที่ยอมเป็นไปแม้เส้นทางจะอีกไกลก็ต่อไปความฝันที่มันสร้างมันเป็น
แม่งมาแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรไว้สัตว์ ไม่รู้เนี่ยแรปเหี้ยอะไรของมันไอ้สัตว์ฟังแล้วท้อไอ้เหี้ยบางที ไอ้เหี้ยเพลงสู้ฝันเหี้ยแล้วแม่ไว้สัตว์แรปเพื่อชีวิตปะเนี่ย
เพลงอะไรที่กูว่าท้อแต่ไอ้สัตว์มาเจออันนี้กูแทบตายกูไม่ได้ย้อนเนี่ยไอ้เหี้ยแทบมึงไม่ขึ้นไม่อยากจะพูดกูคิดว่ามึงแค่ที่แท้มึงรับไม่ได้กับความจริงที่มึงต้องพ่ายแพ้
พัฒนาไม่ใช่มาแล้วหายใจไม่ออกในดีซีไม่ปากหมาในมาลูกกี้ไก่บอกว่าหยอกหนักได้แต่รับไม่ได้ถ้ามึงออกมาให้หมามาก่อนที่สัญญาว่าแพ้กูจะมาขอโทษกูหลอยปอดกูบอกมึงไปแล้วกูไม่อยากเห็นดิสมึงแต่มึงก็ทำตัวเองทั้งนั้นไหนมึงช่วยคิดสักนิดนึงที่ผ่าให้เกมแล้วเจ้าโทษโถไอ้หน้าหีที่ตีมึงถ้าเพลงของมึงไม่มีพวกกูคนดูที่ไหนจะฟังมึงไอ้เหี้ย
ที่สันแถไม่ขึ้นไอ้สัตว์กูอยากจะบอกกูด่าแค่นี้แทบทำมึงเลือดออกไม่พัฒนามึงเลยตายในหมอกแค่ไหนกันเชียวว่าไอ้เหี้ยที่มึงจะบอกให้สัตว์เขามาด่ากันเดือดส่วนมึงก็หอกจากไอ้เหี้ยฮะมาก่อนแต่บารมีที่เพลงมึงดีพอเพื่อนกูใช่มาไอ้ที่มึงทำมันยังไม่ใช่ที่น้องไม่ไหวบอกว่าแล้วไอ้สัตว์กูคิดว่าแน่พนันกันไว้มึงหนีไปไหนวะไอ้เหี้ย
สู้ฝันยี่แม่มึงดิวันวันนั่งเล่นแต่โลบอกการการมึงก็ไม่ทำจะทำตัวเปรี้ยวแต่ว่ากินเหล้าออกไอ้แม่มึงดิทำตัวลับหลังต่อหน้าไม่กล้าหรอกมึงยังแรปไม่ตรงกูว่ากลับไปท่องหัวกัน กูเห็นมึงเก่งจังเลยวะในอุ่นของมึงไปไหนละไม่ได้เก่งแต่ไม่ใช่ที่ไม่มีพันวิวไม่ใช่เพราะอะไรแต่เป็นเพราะกูปะแค่แรปง่ายๆมึงแรปไม่ได้ความฝันมึงง่ายกูตายซะขนาดฟรีเพลงฟรียังมีใครเอากูอยากตรงกูอยากปะ
โซลิบอลออฟฟิเชียลแล้วว่าเพลงไม่มีใครฟังวงแรปเป็นคนกระจอกโชคดีแค่ไหนที่มีพวกกูดันเห็นหน้ามึงแล้วต้องบอกมึงแล้วมันเหี้ยที่บอกคนอื่นดัง ไม่เป็นไรใครไม่รู้ไอ้เหี้ยพ่อตายไม่นานมันถือเป็นพี่มึงเลือกอะหรือแม่จะตายอยู่บ้านในฝันและเป็นขี้นี่คือความจริงที่โดนคำหลังเอาเลยฉันฝันให้เต็มที่เพราะต่อจากนี้มึงคือศัตรูและต่อไปมึงจะไม่ friendly motherfucker
เหี้ยกูจบเพลงนี้แม่งร้องไห้แน่เลย
ไม่ร้องหรอก
จะแม่กูรอเพลงดิสแม่งอยู่เลยเหี้ยมันจะดิสกลับมาปะวะไอ้เหี้ย
ไปดิสหรอกไอ้เหี้ยกูทำปั่นๆอย่าซีเรียสดิแก
กูฟังแล้วทอยเหี้ย
ฝันพ่อฝันพ่อฝันพ่อไอ้เหี้ยฝันพ่อฝันพ่อไอ้สัตว์ฝันพ่อฝันพ่อไอ้เหี้ยฝันพ่อ